ไปดูเรื่องของนี่ครับการถอดบทเรียนนะครับจากเหตุโศกนาฏกรรมรถบัสนะครับที่จะไปดูงานแล้วก็คว่ำจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 18 คนตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามเร่งหาทางป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยแล้วนะครับนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับประธานคณะอนุกรรมการด้านโครงสร้างพื้นฐานและด้านยานพาหนะนะครับในคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนของรัฐสภานะครับได้มีการกล่าวก่อนประชุมนะครับว่าวันนี้ได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมหารือถึงสาเหตุของอุบัติเหตุนะครับรถบัสดูงานที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีว่าเกิดจากสภาพถนนที่ไม่ปลอดภัยหรือเกิดขึ้นจากยานพาหนะที่ว่าก็คือรถบัส2ชั้นนะครับรวมถึงหารือแนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกนะครับโดยตามหลักสากลความสูงของรถบัสเนี่ยปกติเนี่ยคือถ้าเกิน4เมตรเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงแล้วก็เกิดความเสี่ยงว่า ไม่ว่าจะถนนลาดชันหรือว่าทางปกติมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้นแม้ว่าก่อนหน้านี้เคยออกกฎหมายมาแล้วนะครับเมื่อปี 2559 ไม่ให้กรมขนส่งทางบกจดทะเบียนรถบัส2ชั้นรุ่นใหม่แต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ย 5-6,000 ถึง 7,000 คันเนี่ยยังคงให้บริการอยู่และตอนนี้ยังไม่มีวิธีการบริหารจัดการส่วนเรื่องของสภาพถนนคุณผู้ชมครับเท่าที่ทราบว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยมีปัญหาเรื่องการบูรณาการระหว่างหน่วยงานโดยเป็นถนนช่วงเปลี่ยนผ่านเขตอุทยานแห่งชาติที่จะเชื่อมไปที่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตอนนี้ก็จะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาประชุมนะครับเพื่อบ่งชี้ว่าสาเหตุที่แท้จริงงานนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากตัวถนนหรือว่าเรื่องของตัวรถนะครับเพื่อที่จะหาแนวทางการแก้ไขร่วมกันไปฟังเสียงของคุณสุรชัยกันหน่อยนะครับ
บัส2ชั้นเนี่ยพอมันสูงเกิน4เมตรเนี่ยมันมีความเสี่ยงในเรื่องการทรงตัวมากกว่า รถบัสชั้นเดียวอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าเราจะเคยออกกฎหมายตั้งแต่ปี 59 ในการที่จะไม่ให้กรมการขนส่งทางบก รับจดทะเบียนรถบัส2ชั้น รุ่นใหม่นะครับแต่ว่ารุ่นเก่าเราไม่มีวิธีการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นไอ้รถบัสรุ่นเก่าที่มีอยู่ 6-7 พันคันก็ยังคงวิ่งให้บริการผู้โดยสารอยู่ แล้วมันก็จะเกิดเหตุอย่างเงี้ยซ้ำขึ้นมาอีกนะครับพื้นที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ย ก็มีปัญหาการทำงานที่ยังไม่มีการบูรณาการที่ดีเพียงพอระหว่างหน่วยงานเพราะว่า ถนนในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มันผ่านอุทยานนะครับ ก็จะเชื่อมโยงไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเดี๋ยวหลังจากวันนี้ผมจะเชิญกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาพูดคุยกัน
คือเมื่อวานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมคุณแน่คือเขาพบนะครับไปตรวจ
ค่ะ
GPS ของรถคันที่เกิดเหตุพบว่าช่วงระหว่างทางที่มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยใช้ความเร็วประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือถ้าฟังตรงนี้เนี่ยมันก็ดูไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดแต่ว่า ช่วงที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นทางลาดชันไงไอการลงเขาแล้วรถที่มันมีน้ำหนักเยอะๆรวมทั้งการไม่คุ้นชินพื้นที่เนี่ยมันทำให้การควบคุมรถเนี่ยมันเป็นไปได้ยากทำให้ตลอด 2-3 วันที่เกิดเหตุหลังจากนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเขามารวมตัวกันนะมีแฮชแท็กยกเลิกการใช้รถบัส2ชั้นอ่ะเพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตอีกอ่ะคุณหน่อยแน่ฮะ
คือปัจจัยมันมีหลายอย่างนอกจากเหนือจากเรื่องของเส้นทางใช่ไหมคะที่มันเป็นทางโค้งและจุดนี้แถวแถวศาลปู่โทนเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งด้วยนะคะแล้วก็วันที่เกิดเหตุตี
ครับ บ่อยครั้งมากนะใช่
3 กว่าๆมืดด้วยนะคะประกอบกับตามที่คนที่อยู่ในรถบอกว่ามันมีลักษณะลมหมดอีกด้วย
ครับ ลมเบรกหมด
ก็เลยทำให้ควบคุมได้ยากและไหนจะบริเวณจุดที่มันเกิดเหตุคว่ำลงไปเนี่ยเป็นกำแพงหินอีกต่างหากก็เลยทำให้ชั้น2เนี่ยมันเปิดออกแบรีเออร์อีกที่ถูกตั้งคำถามว่ามันเตี้ยไปหรือเปล่ากับจุดที่มันเป็นการเกิดเหตุทางโค้งแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวต้องรอเรื่องของสาเหตุแล้วก็วางมาตรการไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ครับ
ขณะที่งานศพนะคะคุณผู้ชมเหยื่อรถบัสมรณะวันสุดท้ายนะคะที่วัดป่าวิเวกพัฒนารามและที่วัดป่าวิเวกธรรมคุณในอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬทางท่านนายอำเภอพรเจริญค่ะนายมนตรีจารุธรรมรงค์ก็ได้มาอำนวยการก่อสร้างเชิงตะกอนเผาศพให้เสร็จภายในวันนี้ทำความเข้าใจกับญาติเรื่องการบริหารจัดการงานศพด้วยพร้อมกับยืนยันค่ะว่าไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าจัดงานศพแต่อย่างใดนะคะอาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดนะที่ผ่านมาซึ่งงานทั้งหมดเบื้องต้นได้ใช้งบประมาณของทางเทศบาลตำบลพรเจริญอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทส่วนเงินเยียวยาค่ะกำลังรอเอกสารหลักฐานจากญาติผู้เสียชีวิตซึ่งทางญาติเองก็อยากให้ประสานไปในทิศทางเดียวกันเพื่อป้องกันการสับสนด้วยท่านนายอำเภอก็ยืนยันว่าจะดำเนินการทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ
บทสรุปของการประชุมเมื่อคืนนี้ก็คือว่า จะใช้เงินจากทางเทศบาลรายละ 29,700 เนี่ยเป็นเงินสำรองในเบื้องต้นก่อน รวมกับเงินทำบุญที่ได้มา หลังจากใช้จ่ายแล้วเนี่ยถ้าหากไม่พอ มีใครสำรองอะไรไปก็ค่อยมาเฉลี่ยกันในภายหลังตามที่จ่ายจริง โดยที่จะให้ญาติของ 13 รายเนี่ยมาร่วมรับรู้ร่วมเป็นกรรมการกับทางกำนันกับทางวัดด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่ามีเงินทำบุญเยอะ ใช้จ่ายจนจบงานแล้วยังเหลือ ก็มอบวัดส่วนหนึ่งถวายวัดไปแล้วก็เฉลี่ยคืนกันไป ซึ่งทุกคนก็ยอมรับ
ส่วนพิธีฌาปนกิจทั้ง 17 ศพนะครับจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับโดยจะแบ่งออกเป็น 2 วัดที่วัดป่าวิเวกพัฒนาราม 4 ศพวัดป่าวิเวกธรรมคุณ 13 ศพนะครับส่วนอีก 1 ศพจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 2 มีนาคมหรือว่าวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้เดินทางกลับมาถึงบึงกาฬเมื่อคืนนี้อีก 6 คนนะครับแยกไปที่โรงพยาบาลบึงกาฬ 2 คนโรงพยาบาลพรเจริญอีก 4 คนส่วนที่เหลือยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี 14 คนด้วยกันนะครับ